มาเล่นนั่นแหละ
อ่ะพูดจริง
ไอเต๋
<laughs> กูอุตส่าห์เงียบๆแล้วนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยพัด เหี้ยกูตกใจเลย
อะไรว่าไงพี่
เหี้ยไอ้ตีมาคำเดียวเนี่ย
มึงซื้อเสื้อมาเท่าไหร่
อ๋อ
มึงซื้อเสื้อมาเท่าไหร่
ดูกูโดน
กูถามหน่อย
ไม่บอกเดี๋ยวโดนหลอก
เอาดีๆเอาดีๆเท่าไหร่กูไม่หลอกกูไม่หลอกกูไม่หลอก
ไม่เอา
ซื้อมาเท่าไหร่
เอาจริงๆพี่มีไหม
มี
กินมีอะไรบ้าง
มีทุกคิดเลย
จริงดิ
จริงไอคิดที่มึงมีอ่ะกูมีอยู่สี่ตัว เพราะว่า
<laughs>
ไม่กูต้องบอกงี้ไอเต๋เสื้อคิดเนี่ยมันเป็นของโลเซ่แล้วซึ่งเป็นคิดที่กูมองว่าสวยที่สุดกูมีทั้งเฟดมีกูมีทั้งใหม่
ใช่ ใช่
กูมีทั้งขาดกูมีหมด แล้วก็กูมีของเมียกูด้วย
โอ้ โอ้โห
ใช่กูมีอยู่สี่ตัวมันประมาณไม่แพง ตอนกูซื้อมาประมาณสามพันมั้ง
เท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะขึ้นไปหกเจ็ดพันแล้วปะ แล้วมึงซื้อมาเท่าไหร่
อ๋อตอนนั้นนะซื้อไปซื้อมาสามพัน
ใช่
โอ้โห
ก็กำไรทุกตัว
ใช่เหรอเขาบอกมัน
ใช่
drop ลงมาแล้วนะ
ไม่ drop
ราคา
ไม่ drop ไม่ drop vintage vintage ตอนคือตอนช่วงกูเล่นน่ะมันมันไม่ได้แพงขนาดนั้นเพราะว่ามันยังไม่ได้ฮิตกันเท่าไหร่ตอนที่กูเล่นน่ะคนซื้อไม่เยอะมีแต่กูเนี่ยซื้อบ้าอยู่คนเดียว
ใช่เหรอ
ใช่ มึงไปถามไอ้ต๊อกดิประมาณสามพันห้ามั้งที่กูซื้ออ่ะถ้าจำราคาไม่ผิดนะมันมีบางตัวด้วยที่ที่ถูกเพราะว่ามันเหมือนไปถอดมาจากศพด้วยประมาณสองพันเพราะว่ากูใส่แบบขาดๆเลย ถ้ากู
อ่ะแล้ว
ฮะ
คิดทีเจก็มีเหรอ
คิดทีเจตัวไหนวะ
นี่ไง
คิดทีเจมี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  ที่ทีเจยูบอยใส่ถูกต้องไหม
ยบอยทีเจใส่อ่า
เออมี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 
ทีเจยบอย
มีมีไอไอไออากิระกูก็มี
อ่ะ และ เอ็น ซี ดี ซี ลิซ่า
ลิซ่ามีหมดลิซ่าซื้อมาเป็นโหลเลย
เอาดีๆไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่เนี่ย
ใช่พวกลิซ่าใส่กูซื้อมาเป็นโหล ไอตัวเนี้ยไอตัวที่มึงใส่อ่ะกูก็มีมันจะขาดอยู่ตรงคอของกูอ่ะกูจำได้เพราะกูใส่บ่อย
หรอ
ใช่
ซื้อมาเท่าไหร่ อันนี้เล่นโดยไม่มีความรู้เลยนะแล้ว
จำ จำ จำราคาไม่จำราคา
น้องก็ไม่รู้เลยนะไม่รู้อะไรเลยนะ
จำราคาไม่ได้วะ
ไม่เคยฟังเพลงไม่เคยรู้จัก เอ ซี ซี พี่ให้มาตัวนึงเป็นสีขาวก็จะซื้อมาสีดำแค่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Sound resumed.
นั้น
หรอ ว่าน้อง
อ้าวเห็นคนดูบอกว่าลุงบอกรอทีเอสสาม
พี่ตีพี่โดนต้มมาเหรอพี่
ไม่มึงกูรอไม่ไม่ครับมึงเล่นเป้าวันเนี้ย
น่าจะน่าจะโดนไปหลายอยู่อะ
เล่นครับลุงเล่นครับเล่นครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยดึก
แต่เขาก็บอกราคาตลาดเนาะ
เด็กๆได้ครับได้ครับ
พี่ก็นั่นแหละ
ๆโอเคแล้วก็เรื่องของมึงเอ
ซื้อราคาตลาดไง
ตลาด
่อ ไอชื่อไอคนนั้นนะเขาบอกว่าไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ้งไป
ตลาดอันนี้โคกสำรวย
วันนั้นที่ผมเห็นพี่ไปคอมเมนต์ในเพจนั่นนะผมว่าจะไปเมนต์บอกให้พี่ตอบรับแอดผมอะแต่ผมไม่เอาดีกว่า
อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวหลังไมค์กัน ได้ได้เรื่องแล้วตอนนี้เขาประสานเรื่องกันแล้ว
ได้ได้ครับลุงได้ครับได้ครับ
โอเค
ไอ้ไอ้หนอ
ขอบคุณครับ
<laughs>
แขมอะ
โอเคครับ
Sound muted.
ที่พี่ไปคอมเมนต์ประมูลอะ
มึงคนไหน
ไม่กูถามกูถามคือทำไมมึงมึงไม่ถามพี่อ่ะ
มึงอะคนไหน
เพราะว่าคือเสื้อที่มึงอยากได้กูหาให้มึงกิ้งเดียวคือมีหมดเลยนะ
ฮะ อันนี้ก็ไม่ก็ศึกษาไง
ไม่ถ้าศึกษาไม่ถ้ามึงซื้อศึกษาจริงๆอ่ะกูจะบอกงี้ว่าเสื้อวินเทจแต่ละบางทีอ่ะมันมันมีเหมือนปลอมเหมือนมากนะเว้ยคือถ้า
เราก็ศึกษาไง
เฮ้ย
มึงจะเอาจริงๆแบบแท้และราคาถูกถูกจริงๆนะเว้ยถูกจริงๆนะกูเชื่อได้ไอไอคิดโลเซ่อ่ะ
กูมันอะ
ประมาณสามถึงสี่พันเว้ย ไม่เกินเนี้ย ถ้าหาจริงๆอ่ะไม่แพงด้วยไม่ใช่แบบเจ็ดพันนะเว้ยคือถ้ามันมีคนขายปกติอ่ะกูกูมองว่าเจ็ดพันห้าต่ำๆนะคิดโลเซ่อ่ะตอนเนี้ยนะ
ใช่
ใช่ตอนนี้ประมาณเจ็ดพันห้าแต่ว่าถ้าซื้อจากน้องกูอ่ะมันมันขายราคาทุนให้ สมมติมันรับมาสามพันเนี่ยมันก็ขายสามพันเลย
ครับ
ใครคนไหนนี่น้องคนไหนนี่
ไอ้ต๊อกไงต๊อกวินเทจไง
คุณจุดเอาปูนไหม
หรือว่าซื้อกับพี่ออฟก็ได้ใช่ซื้อกับพี่ออฟเนี่ยกูเดินไปเนี่ยขับรถไปสองนาทีก็ถึงร้านแกละ
จริงดิ
เวลากูจะซื้ออะไรกู เวลาเขามีที่อะไรอ่ะเขาก็จะมาถามกูก่อนว่ากูจะเอาเปล่า แต่ช่วงนี้กูไม่ได้เล่นแล้วไง ถ้ามึงซื้อแบบเน้นดวงไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ดีนะเว้ยอย่างเงี้ย ซื้อแพงแอบแอบอาจจะไม่ได้ของแท้อีก
เอาสรุปแท้ไหมเนี่ย มันแท้ไหมเนี่ย สรุปเนี่ยพี่ดูให้น้องหน่อยดิ
ให้กูโทรถามให้ไหมเดี๋ยวกูให้ดูให้เขามองกล้องเอาว่ามึงมึง Discord มาได้ไหมล่ะ
เออเอา
อ่าเดี๋ยวกูให้ดูให้แป๊บเดียวเดี๋ยวกูโทรถามพี่ออฟให้
เอา
งั้นมึงเข้าที
เนี่ย
เอส กูมาแป๊บนึงเดี๋ยวอะ ที เอส มาเดี๋ยว
Channel switched. Sound resumed.
แล้วเข้า Discord มาเปิดกล้องนะเปิดกล้องนะเดี๋ยวนึงโทรถามให้
พ่อพี่
ไปรีโหลดเดี๋ยวมา
User joined your channel.
น้องเอสสวัสดี
สวัสดีครับพี่ชายผมพี่ออฟ
Happy birthday น้องชาย
ขอบคุณครับพี่ช่วยเหลืออะไรให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ว่าไงครับ
พอดีว่ารุ่นน้องผมมามันได้ไปซื้อเสื้อมา แล้วทีเนี้ยมันไม่รู้ว่ามันแท้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมให้พี่ดูคร่าวๆได้ปะ
เออ ได้ได้ได้เอส
ครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้พี่ดู เอาเลยเอาเลย
เปิดกล้องยังไงอ่ะพี่ให้ดูยังไงอ่ะ
ส่งเป็นรูปมาเอส
เป็นรูปเหรอเป็นกล้องไม่ได้เหรอเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเดี๋ยวมันแชร์
ได้ไหม
Discord แป๊บนึงนะผม stream อยู่ได้พี่ตอนนี้
อ๋อโฆษณาร้านพี่หน่อยนะ
อ่า ได้พี่ชายซื้อร้านพี่เสมอไหนตีมึงไอ้นี่ดิ
เข้า Discord ยังไงให้ให้ให้
ไม่มึงอะเข้าดิสมา
ให้เปิดรถยังไง
แล้วมึงก็เปิดกล้อง
อ่ะ
มึงเอาเครื่องเครื่อง
มันเปิด
stream มึงเดเครื่อง stream มึงอะ
มันเปิดได้ปะเนี่ย คาเมล่าไหนก็ไม่รู้นะ
ไม่เห็นวะ ไม่เห็นกล้องอะ ตอนนี้คิดโลเซ่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ดูเดี๋ยว
หกพัน
หกพัน
อ่าโอเค
แต่ก่อนตอนเอเอได้เท่าไหร่วะ
สามพันสามพันสี่พันเอง
หมื่นไหม
ตอนผมซื้อมา
เออตอนนี้มันขึ้นไปหมื่นแล้วนะขึ้นเป็นหมื่นหกด้วยซ้ำมันลงมาแล้วพันหกพันห้าพัน
ใช่เหรอ อ๋อตอนเนี้ยนะโอ้ยตอนซื้อผมถูกซื้อมาถูก
อ่า
เออ
ก็ซื้อกับพี่ไปด้วยตอนนั้นนะประมาณสามพันสี่พันเอง
เออ เออ เฮ้ยเปิดกล้องไม่ได
ใช่ประมาณนั้นแหละ
้ เปิดกล้องไม่ได้พี่เอส
ไอ้ติมึงส่งรูปมาส่งรูปมาได้กันนะมึงส่งรูปมาในเฟซพี่ อ่า
ได้
ส่งรูปมาแป๊บนึงนะพี่
อ่ะ
งั้นกูโทรเฟซมึงเปิดกล้องได้ป่ะมึงใช้โทรศัพท์เด
เออ เออมาดิ
อ่าโอเคแป๊บนึงนะพี่ รบกวนเวลานิดนึงพี่มันมันมันเคืองใจจัด
กูก็ไม่ได้ค่อยเคืองเท่าไหร่แล้วไอ้เหี้ยกูกลัวแม่ง
โดนมาเท่าไหร่เนี่ย ซื้อมาแพงอ่ะ
เอ่อไอติซื้อมาเท่าไหร่
ก็แพงอ่ะ
ซื้อมาแพงอยู่พี่
ก็ เว้ย อ่ะ
อ่ะ
ตัวแรก
ตัวแรก
แป๊บนึงไอ้เหี้ยทำไมมันกดแชร์ไม่ได้วะ เปิดกล้องใหม่ดิ
เนี่ยเปิดอยู่
เนี่ยเปิดอยู่
ไม่เห็นวะกูเปิดไม่ได้วะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
ให้เขาส่งไปรูปมา
เห็นยัง
เห็นยัง
ไอ้ยมึงมึงส่งรูปมาก็ได้เต๋มึงส่งรูปมา
เอ
เออเออ
มึงส่งรูปมามึงส่งรูปมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะถ่ายถอดเสื้อเลยแล้วส่งเป็นรูปดูแป๊บเดียวนั่นแหละใช่ไหมพี่อ๊อฟ
ใช่ อ๋อ
ตัด
พี่พี่พี่ทำท่าบอกว่าปลอมนะพี่ผมแกล้งมาทำท่าบอกว่าปลอมแล้วค่อยเฉลยมานะโอเคโอเคกระซิบกระซิบ
Microphone muted.
ใจวิววิวแล้ว
เอ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
Microphone activated.
ไหนอะเต๋
อ่ะ ก็ส่งไปแล้ว
อ่าโอเค
ในเฟซไง
อ่ะเจอละ อันนี้พี่
อุ้ย โดนใครเขาหลอกมา
เฮ้ย
ฮะ นี่มันไทยลาซาด้าไหมเหรอ
<laughs>
ไอเอ็น
ไม่รู้ไอ้ตีซื้อมาเท่าไหร่ตัวเนี้ย ไอ้ตี
อะไรอย่างเงี้ย เอส
ครับพี่
ไอ้ก็ดูออกไม่เห็นเหรอแค่นี้เองอ่ะมันก็ปลอมอ่ะ
เออว่ะ
ใช่ไหม
แล้วอันนี้อะ ป้าย
โอ้เรียบร้อยเลยป้ายอะไรเนี่ยอะไร ซื้อที่อียิปต์หรือเปล่า ตายแล้ว มันล็อกเขาอย่างวะ ดูออกไม่เหรอดูง่ายเนี่ยใช่ไหม
ป้ายมันไม่เหมือนผมเลยพี่ป้ายของไอ้คิดโรเซ่เนี่ย
เออ
ควยเหยเหี้ย
แล้วแล้วอันนี้อ่ะอันนี้มันเพิ่งซื้อมา
เอาไปติดต่อใครมาไว้ตัด
ถ้าดูสกรีนอ่ะ
อันนี้ดูไม่ค่อยเคลียร์แต่มันก็ดูไม่ดีอ่ะน่าจะเก๊เหมือนกันอ่ะ
เออตีปลอม พี่แท้ปะ
Sound muted.
อะไรเอส
อันนี้แท้ไหมอันนี้เอาเอาซีเรียสพี่อันนี้แท้ไหม
เอาซีเรียสเลยใช่ไหม
อ่า
แพ้
อ่าแล้วข้างบนอ่ะ
แพ้
อันเนี้ย
แพ้หมดแพ
แท้แท้โอเค
้ เอฟเอฟบอกไม่บอกนะ
โอเค
อันนี้ก็แพ้
โอเคครับพี่ขอบคุณครับพี่ชาย
อันนี้ stream อยู่เห็นช่องแชทเราห้าห้ารัวๆเลย
แต่ ใช่ใช่ stream อยู่แกล้งน้องมาเฉยๆโอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ
โอเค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 
Sound resumed.
เฮีย
ทำใจน้อง <coughs> ถ้ามึงจะซื้ออะไรมึงต้องบอกพี่ก่อน แล้วมึงซื้อเสื้ออะไรเนี่ย
เขาบอกอ่ะ
ไม่มึงซื้อหาพี่ออฟก็ได้ทำไมมึงไม่ซื้อร้านใหญ่ๆที่มันมีการันตีให้มึงเล่า เนี่ย
ไม่แล้วมันจะมาปลอมเฮียสามตัวเลยไว้ตัด เจ็บแม่ไม่มีแท้สักตัวเลยเหรอพี่
ป้ายมันไม่เหมือนกันอะเด
อันเนี้ยตอนนั้นตอนนั้นพี่ดูก็ดูว่าแท้เนี่ย
ใครดูใครดูเนี่ยมึง
เนี่ย ไม่ใช่ไม่คุยกับแชท
เนี่ยมึงอ่ะเนี่ยถ้ามึงจะซื้อเนี่ย
ก็คือ เขาบอกหลังสามแถวเนี่ย
คือ ไม่จริงๆกูจะบอกให้อย่างนี้นะไอการที่ดูแท้ดูปลอมเนี่ยจริงๆมึงต้องจ่ายเงินให้พี่เขานะเขาจะมีเขาจะมีจ่ายเงินเท่าไหร่นะร้อยบาทในการดูแท้ดูปลอมในการส่งเสื้อนะเว้ย
เนี่ยมีด้วยเหรอ
คือในอันนี้เขาไม่คิดตังค์ให้เลยนะเขาดูให้เนี่ยพี่ออฟเนี่ยถ้ามึงจะซื้อเนี่ยมึงซื้อกับพี่เขาเขาขายไม่แพง เนี่ยเสื้อเต็มร้านเลย วินเทจเนี่ย ในวันหน้าตัวนี้ก็หกเนี่ยเขาได้มาแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้ก็แชร์ ไม่เป็นไรเป็นประสบการณ์ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่เอาจริงๆเอาดีๆซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้อันนี้สี่พัน
คีโรเซ่ถูกต้องไหม
ไม่ใช่คิดทีเจสี่พัน
อ่าคีซีเจสี่พัน
โรเซ่หกพัน
อ่าโรเซ่หกพัน
ลิซ่าสี่พัน
อ่าแสดงว่าเขาปลอมให้ราคาเหมือนกับของแท้ที่มึงไปซื้อ
เอ้ย ซ่า ลิซ่า สองห้า โอ้ขาวอนเลยเนี่ย
เท่าไหร่หมื่นสี่รวมทั้งหมดใช่ไหม
เงินทวิตก็ไม่เข้า เหี้ยโดนหลอกเสื้ออีกเย็ดแม่
อ่ะเดี๋ยวกูช่วยมึงแล้วกันเดี๋ยวซื้อต่อห้าร้อย
ฮะ เดี๋ยวนะ นี่ฟังไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย
เอามันก็ยังขายได้ไงเดี๋ยวซื้อต่อห้าร้อย
กูเก็บไว้ใส่ตอนนอนดีกว่า
เพราะเดี๋ยวกูเอาไปหลอกคนอื่นเขาขายหกพันไง
เหี้ย กูใส่ตอนนอนดีกว่า ห้าร้อยสามตัวเนี่ย
หล่อเล่นของแท้ของแท้
จริงไหมเนี่ย
จริงของแท้ของแท้
เชี่ยทำไมเขาต้องเล่นพี่เป็นโรคอะไรวะพี่เอฟ ฮะ เป็นโรคอะไร
ของแท้ราคาดีนะราคาดีนะก็ราคาที่พี่บอกอะถูกต้องไหมล่ะหกพันตัวหนึ่ง
โอ้โห ใช่กิโลเซ่หกพันซื้อมา
ใช่ แต่แต่แต่คิดโรเซ่อะสวยนะคิดโรเซ่อะสวยมันสี
ไม่แต่คือเขาลดให้มันเหลือ
fade
มันเหลือ มันสองตัวมันเก้าพันอะ
อ่าไม่ที่เขาลดให้ไม่แปลกเพราะว่ามึงอย่าลืมว่าสี
เอซีซ่าเนี่ย
fade อะราคามันจะถูกกว่าสีดำ เพราะว่าบางบางคนอะเขาชอบสีใหม่ไง
อืมอืม
เข้าใจไหม ใครไม่มีใครมาซื้อสี fade หรอกมันมีน้อยเว้ยมันนับหัวได้เลยคนที่จะซื้อสีแบบแบบเนี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับแชทครับขอโทษครับไม่ได้มีเจตนาว่าครับ ก็มึงไปโทษพีเอสพูดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเอาใครมาไม่ต้องบอกปลอมหมดเลย
ใครเฮียอะไรพี่ออฟไอ้ควายโนหนึ่งไทยและไอ้เฮียคนเนี้ย
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักออฟไหนอ่ะ
คนเนี้ยโนหนึ่งไทยและไอ้โง่
ออฟพงพัฒน์อ่ะ
โหดังจะตายถ้ามึงเข้าเสื้อวินเทจเนี่ยมึงต้องรู้จักเขานะไอ้เฮีย
โอ้
ไม่แล้วมึงจะซื้อจริงๆอ่ะพี่พี่บอกให้ได้หมายถึงมันมันมีไม่กี่ร้านที่พี่ซื้อประจำแล้วก็พี่ซื้อหลายร้านที่มันที่มันแพงอยู่เหมือนกัน ถ้าซื้อกับแบบเจ้าแบบเนี้ยเขาเขาไม่ได้เอากำไรเยอะเขาเอากำไรน้อย
เออแต่ก็นั่นแหละแต่บอกเลยว่าวงการนี้แม่ง
ใช่
คือแม่ง คือแม่งคือแม่งพ่อค้าแต่ละคนเนี่ยบางคนก็จริงใจนะ
อ่าบางคนจริงใจ
บางคนก็เหมือนโจรนะ
อ่าใช่คือคือต้องบอกงี้การซื้อ ซื้ออ่ะบางทีเขาวัดไซส์ให้ไม่ตรงนะกูเคยเจอนะ คือในไลฟ์อย่างเงี้ยไปประมูลใช่ไหมเขาบอกว่าอกเท่านี้เท่านี้ทีนี้ซื้อมาแม่งไม่ใช่ที่ที่เขาบอกเลยนะบางร้านอ่ะ
เออ
คือต้องดูดีๆด้วยเพราะว่าเสื้อมันราคาแพง
ให้ บางร้านนี่ให้ผ่อนเป็นเดือนนะ
อืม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 
เออแบบให้ผ่อนก่อนมัดจำก่อนเออนู่นนี่นั่น
บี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 
บางร้านก็ประมูลบ้างบีดกันอีกโอ้ สรุปเสื้อบอลไม่รู้ครับอยู่ดีก็มีเสื้อบอลส่งมาครับ น่ากลัวน่ากลัวเอาแท้ก็แท้มา
อ่ะแท้
อ่ะ
แท้แท้แท้